หนึ่งสองสาม action เด็กนักเรียนรอรถขึ้นรถ รอขึ้นรถนักเรียนอ่ะ ไปไหนกันวันนี้
เรากำลังจะไป รถไฟฟ้า
ไปตลาดน้อย
สีแดง อ๋อ ใช่ใช่
สามหนุ่ม บะหมี่เกี๊ยว
ไม่ต้องบิน นี่สู
ไปยังไงไปยังไงใหม่ล่ะ
อุ้ย
เข็นชานะ Why?
เป็นคุยกันซิถ้าเป็นคุยกันซิ
อุ๊ย ถ่ายหนังได้ดีจริงๆเนี่ย ลงมา อุ้ยสวยมาก ดูดิ อ้าว ถ่ายรูป มา
ที่เขาเคยทำ
อันนี้มาไหนไปไหนรอนะ
เราต้องไปเอ็ม
ได้กำกับกัน
อาร์ ที ต่อเพื่อต่อไปหอหัวลำโพง
เอเดเวนตี้โฟ
แล้วเราก็
หัวลำโพง
ใช่แล้วเราก็จะถึงตลาดน้อย
โอเค let's go.
Welcome to Grand Hotel สยามปาร์คซิตี้ เลอปาร์คโฮเทล
ไม่อยากไปทางนี้ใช่ไหม อ้าว
ถึงหัวลำโพงแล้วค่ะ
มาถึงบ้านงานนะบ้านงาน
บ้านงานนะ
บ้านงาน
นานมากปวดขาสุด
ไม่มันบ้านงานที่ผู้ใหญ่บ้านจัดอะดิ ผู้ใหญ่บ้านจะเป็นหัวใช่ไหมแบบเฮดไงอย่างนี้แล้วก็บ้านงานลำโพงก็เป็นลำโพงกลายเป็นหัวลำโพงอ่าบ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านบ้านงานผู้ใหญ่บ้าน
กาแฟหนึ่งแล้วก็เอาโรเรกิคัสตาร์หนึ่งครับ เชื่อมีกี่เชื่อสิบ้าชา
รถไฟปูนปูนจะถึงเจ้าช้าง เปิดประตูสู่วังวน เรามาที่นี่กันทำไม มาเดินเล่น
ตลาดน้อยอันนี้คืออะไรอ่ะ
หรือไม่มันก็ใช้กล้องหลังถ่ายถ่ายหน้า
โอ้โห
วันนี้กูถ่ายทุกอย่าง
transition ดีนะ เหมือนเด็กนักเรียนรอรถขึ้นรถ <laughs> รอขึ้นรถนักเรียนอ่ะ กล้องซ้อนกล้อง อ้าว ไม่เล่นแล้วเหรอ กัปตัน
นี่มันแบบไร้ไร้พลังไฟฟ้า
น่ากลัวมากอันนี้น่ากลัวสุดๆไปเลย
ตอนนี้
เอาไว้สำหรับอันนี้เอาไว้โชว์เอาไว้เอาไปเอาตูดไป
เราจะอะไร
เราจะได้อะไรจากอันเนี้ย
แบบนี้เหรอ
ไปกันต่อ จะอี แฮปปี้เบย์
ยายคนนั้นที่เขาขายน้ำขวด
อุ้ยแมว เป็นอะไร อุ้ยไอตูด
มันจะนอนอะไรขนาดนั้น
บ๊ายบาย
ไปไปเดินไปเดินไป
หนึ่งสองสาม action สวย โอ้ ตรงนี้น่าถ่ายมากเลยอ่ะ
หมดแล้วทำตัวสงบเรียบร้อยด้วยนะ
ทำไมคะ
ท่านออปติมัสไพรม์รอเราอยู่
ทำหน้าดีๆดิ
เพื่อนเราต้องเข้าไปในซอยเนี้ย
ไปไปกันข้ามถนนเหรอ
ซอยแนท
นั่นไงท่านออปติมัสอ่ะ
ไว้
จริง อุ้ยร้านสวยจัง
เขากินไวๆหมูสับ
โอ้
This is our menu. For
กินอะไรดี โคโค่ โคโค่ เมนูอะไรคะ
ลิงชีโซดา ชากามาโย ก็ลิ้นจี่โซดานะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
Next station where แล้วทำไมมองหน้าอย่างนั้นอ่ะ
ไผ่
อะไรนะ
ความจริงที่แท้จริงต้องมีไผ่ ทำไมอ่ะ เพราะเขาชอบเขาชอบไผ่ไง
แค่นั้นเหรอ
หลายอย่างก็ไผ่
อุ้ยเขาไม่แซงแล้วบอก
ข้าวโปยังมีไผ่เลยแพนด้าก็กินไผ่
อาโป
แล้วก็ตัวไปไหนก็คือหมดนะไอ้ไอ้นั้นที่เราอยู่อยู่ตรงไหนอ่ะ มีคนชอบพูดคำเนี้ย
เราลงรูปภาพเราใช่ไหมลงเยอะๆแล้วภาพสุดท้ายที่เราจะลงอ่ะมันจะเป็นภาพสักอย่างที่เป็นไม่ใช่เราอ่ะก็คือลงภาพนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
เราเหมือนคนท่องเที่ยวเลยอ่ะ
อ๋อ อ้าว เราไม่เที่ยวตรงไหนเอ่ย
เหมือนมันเหมือนในนี้เลยอ่ะมันเหมือนนมสดอ่ะ
มัน มันสวยมากเลย
เหมือนนมสดอ่ะ
มันสวยมากเลยอ่ะ
เหมือนชานมไข่มุกอ่ะ
โซเนี่ยเป็นส่วนผสมของส้มกระดำ <laughs> เลยกลายเป็นแมวเปิด
อ๋อ แมวเปรอะ
ใช่แมวเปิด
แถวนี้คือผมเห็นแมวเต็มเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าคุณยายคุณคนแก่ๆแถวเนี้ยเขาชอบแล้วเขาก็ช่วยให้อาหารกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็เลยแพร่พันธุ์เลยเรียบร้อย
ใช่ ไม่ได้ทำหมัน มามาบ่อยๆนะ
ได้เลยครับ
ได้ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ แมวมาเดินเล่นหน่อยค่ะ ไม่กล้าปล่อยมันวิ่งเองเดี๋ยววิ่งตามมันไม่ทัน
อุยแต่แล้ว
น่ารักมาก
นั่งไว้นั่งไว้โซไม่โดดไม่โดด
ประกาศ ขอปิดกั้นพื้นที่เพื่อสำรวจแนวก่อสร้างป้องกันน้ำท่วมบริเวณนี้ระหว่างวันที่เก้าพฤศจิกายนหกห้าถึงสิบหกพฤศจิกายนหกห้าขอความสะดวกสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร
มันต้องอ่านหมดขนาดขนาดเลยใช่ไหม
ใช่
อุ้ยได้ prop มา จริงๆมันต้องเป็นถุงเนาะ แบบถุงหิ้วอ่ะ ไปกันต่อ
นี่ไง ไปรษณีย์ถ่ายรูปสวยมาก ไปรษณีย์ก่อนไหมล่ะ ไปบ้านเลยพีคไปบ้านเลย
จะเอ๋ อ่ะเอาหนี อุ้ยเหมือนเสือเลยอ่ะ เอาคุณมาบังฉันทำไม เจ้าป่า อุ้ยอุ้ย ว้าวไปแล้ว
เหมือนเวเนซุเอลา
แสงกำลังสวยหล่อนบังแสงฉันอะ
หน้าเราดิมันฉ่ำมากเลย
ขึ้นเรือกันนะคะทุกคน
ไม่รู้จับดิ ไม่รู้จับดิ
พวกเราคือครอบครัว เอ็มหน่อย
เสียงเหมือนจะตีตัวนะแกนะ จะตีคือครอบครัว จะตีแต่มาก
นี่คือผลงานชื่อว่าอะไรคะ
อุทกภัย ปือเป็น เกาะเพื่อที่จะสู้รบกับ ไอ้เจ้าหมาป่าที่มันจะมาทำร้ายสตีพูดไม่รู้เรื่องตืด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 สวัสดี
โอ้โห
เฮ้ยทีมทำไม
สวยไหม
นี่มันเหมือนจระเข้เลย
ฉันไม่เคยดู Star Wars ไม่เข้าใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ย
โอ้ย
สวยปะ
อ่ะสวยก็ได้อ่ะ
พอพอมีพอมีอันนี้เข้ามา
จระเข้สมบูรณ์แบบ
เรื่องกูหน่อยดิ ไม่ตื่นเต้น
โอ้ยคิวเหรอเนี่ยจับข้าวชั่วโมง
คิดว่าคุณจะเสียเท่าไหร่
ไม่เคยกินอ่ะไม่รู้
อ่ะกะกะกะ
ตอบราคาสิไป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 
คุณคิดว่าวันนี้คุณจะกินหมดเท่าไหร่
สองร้อย
คุณคิดว่าวันนี้คุณจะกินหมดเท่าไหร่
สักสองร้อยห้าสิบ
บิวคุณคิดว่าวันนี้คุณจะกินหมดเท่าไหร่
วันนี้ไม่หิวเท่าไหร่น่าจะสัก สองร้อยห้าสิบหรอมั้งเออเพื่อนกัน
วันนี้คุณจะกินหมดเท่าไหร่
ผมเป็นคนกินน้อยร้อยห้าสิบพอ
ไม่มีทาง
วันนี้ไม่ได้กินเท่าไหร่วะ
เบเบ สองร้อยพอ
ว่าทำไมมีน้ำพลอยน้อยจังอ่ะ
ไม่เคยกินอ่ะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
สี่ร้อยอ่ะ
กินมากเลยอ่ะ
มันอร่อย ลองดูต้องเปิด
โควิด
ใจ
แต่ว่า
What?
แล้วแต่อันนี้จะมาเรื่อยๆ
ไม่อยากสั่งเหรอ
มา กินมากมาตลอดชีวิต แจกจานครับแจกจาน เฮ้ยแซลมอน ยำแซลมอนน้ำสั่งของบ้านจะดีอ่ะ อูนิอะนะ ฉันมาเพื่ออูนินะ เฮ้ยปลา แซลมอนตะกี้อร่อยมากครับทุกคน คนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งเอาไป
ตอนกำลังโซแต่แบบ
ทำทำภาพฟินใหม่ดิทำภาพฟินใหม่ โอ้ตายแล้วตาย
ผ่าน อันนี้ผ่าน สิบผ่าน
ของฉัน อันนี้โอ้โห
อิ่มแล้ว
ของใครเนี่ย โอเว่น โอเว่นของเวนเดีย ส่วนอนนท์ของคุณบิวค่ะ
ไม่ต้องบิน
อันนี้เรากินเสร็จแล้วจ้า หมดไปตามที่เห็นเลย
วันนี้ก็จบที่ ตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย
มันก็จ่ายรวมกับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โกโก้คาเฟ่ด้วยนะ
บอกว่าจบแล้ว ยังไม่จบอีก ทำอะไรกันนะ เดินไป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 
โคตรน้อย